มื้อนี้มากับเมนูผักนะคะทุกคนค่ะ เมนูผักบุ้งค่ะ ดีจ้า
ค่ะ
มื้อนี้ช่องแม่มนคนภูไทก็มากับเมนูผักบุ้งค่ะ มื้อนี้สิพาพี่น้องมาทำผัดผักบุ้งกันจ้า เราก็นำผักบุ้งไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็มาหั่นเป็นท่อนกันเลยจ้า
เมื่อ
หั่นผักบุ้งเสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมเครื่องไปผัดนะคะ ก็คือกระเทียมกับพริกค่ะ เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับผัดผักบุ้งของเรานะคะ ก็นำกระเทียมพริกมาตำให้ มุ่นๆแหลกๆนะจ๊ะทุกคนค่ะ
ถึงเวลาข้างหม้อสารพัดนึกแล้วค่ะ ก็ค้างหม้อสารพัดนึกขึ้นกับเตาวิเศษเรานะคะ มานี่ก็ใส่กระเทียมกับพริกที่เราตำไว้แล้วนะคะ ลงไปในหม้อค่ะ อ๋อ อย่าลืมนะคะทุกคนใส่น้ำมันลงไปด้วยนะจ๊ะ
แล้วก็ทำการผัดกระเทียมกับพริกให้เกิดความหอมฉุนเลยค่ะทุกคนค่ะ พอหอมฉุนลงไปแล้วนะคะ กะสิเมิดด้วยไก่สับค่ะ บ่ได้ซื้อเป็นหมูสับนะคะ มื้อนี้เป็นไก่สับค่ะ ถูกกว่าหมูสับค่ะ โลละแปดสิบบาทนะคะ มันก็ถูกกว่านะคะ ก็เลยเอาตัวนี้นะคะ หมูสับนี่ก็ร้อยกว่าบาทนะคะ
เราก็ทำการผัดให้ไก่สุกดีแล้วนะคะ ก็เติมผักบุ้งลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ก็ใส่ผักบุ้งลงไปเลยจ้า
ปรุงแล้วนะคะ ก็ตามด้วยเครื่องปรุงเลยจ้า จะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลนะคะ ชูรส รสดี ซอสปรุงรสนะคะ ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียวค่ะ พอใส่เครื่องปรุงเสร็จแล้วนะคะ ก็ทำการเร่งไฟขึ้นมาค่ะ เร่งไฟขึ้นมาแล้วก็ผัดเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันกับ เครื่องปรุงนะคะ ผักบุ้งแล้วก็ไก่รวนเมื่อกี้นะคะ
ผัดไปนะคะ หม้อก็ไหลไปค่ะพี่น้อง มันก็บ่ยึดกันนะคะ มันเป็นแบบเตาไฟฟ้าแล้วก็หม้อเป็นหม้อสแตนเลสนะคะ ผัดไปทีนี้มันก็ไหลตรุดตรัด <laughs> พี่น้องมันบ่โอเคอีหลีเดะ สิสั่งกระทะมาใหม่อยู่พี่น้องรอเบิ่งนะคะ ว่ามันสิโอเคบ่กระทะนี่ แต่ว่าเห็นราคาแล้วก็ บ่เกินสองร้อยค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวสิเอามาผัดสู่พี่น้องเบิ่งอยู่ค่ะ
ที่จริงอะซื้อกระทะมาแล้วใบหนึ่ง แต่ว่าใช้บ่ได้ค่ะ มันบ่กินกันกับเตาไฟฟ้า คือมันบ่ทำงานนะคะ ก็เลยได้เอาไปไว้บ้านต่างจังหวัดเรานะคะ ก็ยังกลับมาใช้หม้อสแตนเลสคือเก่าค่ะ ค่ะพี่น้องผัดผักบุ้งของเราก็เสร็จเรียบร้อยจ้า
ถึงเวลา
เวลาตักเสิร์ฟค่ะ เมนูนี้บอกเลยว่ากินกับข้าวสวยนี่คือแบบ กินข้าวได้หลายจานมากๆทุกคน กินจนอ้วนนะคะ ข้าวนะ <laughs> เน้นข้าวนะคะ เมนูนี้นี่ตักหาดข้าวนี่ อื้อหือ แซ่บขนาดค่ะ
พี่น้องเชื่อเรื่องพ่อแม่รักลูกเท่ากันทุกคนไหม
เรื่องนี้บอกเลยว่าบ่จริงค่ะ บ่เชื่อค่ะ
พ่อแม่นี่สิบอกว่า ลูกผู้นั้นเอาตัวรอดแล้วก็เบิดห่วง ผู้นี้เอาตัวบ่รอดก็เป็นห่วง ก็ต้องคอยช่วยเหลือ ก็นั่นล่ะค่ะ เขาเลยเอิ้นว่าความลำเอียงเมนูผัดผักบุ้งก็เสร็จเรียบร้อยค่ะ
เอียงไง
เป็นไงคะพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่ ผักบุ้งกำนี้สิบบาทนะคะ แล้วก็ไก่สับอีกนิดหน่อย ประเมินราคาไม่ได้เหมือนกันเฮาไปกินผัดผักบุ้งในร้านข้าวต้มกุ้ยนะคะบ่ต่ำกว่าเจ็ดสิบบาทแปดสิบบาทเลยค่ะพี่น้องเขาเจ้าก็สิผัดผักบุ้งไฟแดงแล้วก็มีข้าวต้มมาให้หนึ่งถ้วยเมนูนี้ก็ง่ายๆนะคะพี่น้องเสร็จเรียบร้อยค่ะ
กัน <chuckles> อย่างเงี้ยค่ะ
มารับประทานนำกันแซ่บๆจ้า